สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มหัวใจไลค์ใน TikTok กันนะคะ ก็เลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า KM-social นะคะ กดกลับไปได้เลยนะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปเลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆเลยค่ะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครกันได้ตรงนี้เลยค่ะใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้วนะคะ เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ กดตรงม่วงๆตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ ไปหมวดที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะจะเลือกเป็น TikTok นะคะ เพิ่มหัวใจนะคะ บริการนะคะ ตรงนี้จะเลือกเป็นอันบนสุดเลยนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของมันเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ เป็นโพสต์ล่างนี้แล้วกันนะคะ เอามาวางได้เลยค่ะ ตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่ไป 10 นะคะ ได้ราคาไม่ถึงบาทนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่ด้านนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยค่ะ นำเลขออเดอร์นะคะมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้เราดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ 2 ช่องทางค่ะ เป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ อังเปา โทษทีนะคะ เป็นคริปโตนะคะ สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือค่ะ สามารถสร้างคำสั่งซื้อกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% กันเลยนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะ นำรูปใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ วางเลขออเดอร์ได้ตรงนี้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า TikTok นะคะ ยอดหัวใจขึ้นกันหรือยัง ยอดเดิมอยู่ที่ 6 นะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกสรรใช้บริการของเว็บไซต์ KM Social นะคะ